สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รัก พระธรรมยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ หนึ่งถึงหก เป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังและลึกซึ้ง ที่พระเยซูคริสต์ทรงสอนเกี่ยวกับการทรงสัมพันธ์กับพระองค์ และความสำคัญของการเป็นผู้ที่เกิดผลในชีวิตคริสเตียน พระธรรมยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ หนึ่งถึงหก ฉบับ สองพันสิบเอ็ด เราเป็นเถาองุ่นแท้ และพระบิดาของเราเป็นผู้ดูแล กิ่งทุกกิ่งในเราที่ไม่ออกผล พระองค์ก็ทรงตัดทิ้งเสีย และกิ่งทุกกิ่งที่ออกผล พระองค์ก็ทรงลิดลิดเพื่อให้มันออกผลมากขึ้น พวกท่านได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วด้วยถ้อยคำที่เรากล่าวกับท่าน จงอยู่ในเรา และเราจะอยู่ในพวกท่าน กิ่งจะออกผลเองไม่ได้ นอกจากจะอยู่ในเถาองุ่นฉันใด ท่านทั้งหลายก็ออกผลเองไม่ได้ นอกจากจะอยู่ในเราฉันนั้น เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นกิ่ง ใครอยู่ในเราและเราอยู่ในเขา คนนั้นจะออกผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านก็ทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าใครไม่อยู่ในเรา คนนั้นก็จะถูกเหวี่ยงทิ้งไปเหมือนกิ่ง และเหี่ยวแห้งไป แล้วเขาก็เก็บรวบรวมทิ้งไฟเผาเสีย บทเรียนสำคัญ จากพระธรรมตอนนี้เราสามารถดึงบทเรียนสำคัญได้หลายประการ พระเยซูคริสต์คือเถาองุ่นแท้ ข้อหนึ่ง พระองค์ทรงเป็นแหล่งกำเนิดชีวิต และเป็นแก่นแท้ของทุกสิ่ง การเชื่อและวางใจในพระองค์ คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เกิดผล การเปรียบเทียบ วิวรณ์หนึ่งข้อแปด องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราคืออัลฟาและโอเมกา คือผู้ที่เป็นอยู่ ผู้ที่เคยเป็นอยู่ และผู้ที่จะมา ผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด พระเยซูคริสต์ทรงเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของทุกสิ่ง โคโลสีหนึ่งข้อสิบเจ็ด พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนสิ่งสารพัด และสารพัดสิ่งทั้งปวงดำรงอยู่โดยพระองค์ ทุกสิ่งดำรงอยู่ได้เพราะพระองค์ พระบิดาคือผู้ดูแล ข้อหนึ่ง พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ดูแลและจัดการชีวิตของเรา เพื่อให้เราเกิดผลสูงสุด การเปรียบเทียบ เยเรมี สิบแปด ข้อที่ หก องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า โอพงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ย เราจะทำกับเจ้าไม่ได้หรืออย่างที่ช่างปั้นหม้อผู้นี้ทำได้ ดูเถิด โอพงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ย เจ้าอยู่ในมือเราเหมือนดินเหนียวอยู่ในมือช่างปั้นหม้อ พระบิดาทรงมีสิทธิอำนาจในการปั้นแต่งและดูแลชีวิตของเรา ฮีบรู สิบสอง ข้อ หก เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก และทรงเฆี่ยนตีบุตรทุกคนที่พระองค์ทรงยอมรับ การลิดริดของพระเจ้าอาจเป็นเรื่องที่เจ็บปวด แต่มีวัตถุประสงค์เพื่อการเติบโต ความสำคัญของการตัดทิ้งและลิดริด ข้อที่สอง กิ่งที่ไม่ออกผลถูกตัดทิ้ง นี่หมายถึงผู้ที่อ้างว่าอยู่ในพระคริสต์ แต่ไม่มีชีวิตที่แสดงออกถึงความสัมพันธ์ที่แท้จริง ไม่มีความรัก ไม่เชื่อฟัง หรือไม่เกิดผลฝ่ายวิญญาณ กิ่งที่ออกผลถูกลิดริดเพื่อให้เกิดผลมากขึ้น การลิดริดเปรียบเสมือนการขจัดสิ่งที่ไม่จำเป็น สิ่งที่ขัดขวางการเติบโต หรือแม้แต่การทดลองและการขัดเกลาในชีวิตของเรา เพื่อให้เราบริสุทธิ์และเติบโตในฝ่ายวิญญาณ การเปรียบเทียบ มัทธิว เจ็ด ข้อ สิบเก้า ต้นไม้ทุกต้นที่ไม่ให้ผลดี ก็จะถูกโค่นและโยนทิ้งในไฟ นี่เป็นการย้ำเตือนถึงผลลัพธ์ของการไม่ออกผลฝ่ายวิญญาณ สุภาษิต สาม ข้อที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ลูกเอ๋ย อย่าดูหมิ่นการตีสอนของพระยาเวห์ และอย่าวิตกเมื่อพระองค์ทรงตักเตือน เพราะพระยาเวห์ทรงตักเตือนผู้ที่พระองค์ทรงรัก เหมือนบิดาตักเตือนบุตรที่เขาปิติยินดีด้วย การลิดริดของพระเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของความรักของพระเจ้า การได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ด้วยถ้อยคำของพระเยซู ข้อที่สาม พระคำของพระเจ้ามีฤทธานุภาพในการชำระ ฟื้นฟู และเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้บริสุทธิ์ และพร้อมสำหรับการเกิดผล
การเปรียบเทียบนะคะ เอเฟซัส ห้า ข้อ ยี่สิบหก บอกว่า เพื่อจะได้ทรงชำระเธอให้บริสุทธิ์โดยการล้างด้วยน้ำพร้อมกับพระคำ พระคำคือเครื่องมือที่พระเจ้าใช้ในการชำระเรา สดุดี หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อ เก้า บอกว่า คนหนุ่มจะรักษาทางของเขาให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร โดยระแวดระวังตามพระวจนะของพระองค์ พระคำนำทางเราไปสู่ความบริสุทธิ์นะคะ การสถิตอยู่ในพระคริสต์นะคะในข้อ สี่ถึงห้า นี่คือหัวใจสำคัญของการเกิดผล เหมือนกิ่งที่ต้องติดอยู่กับเถาองุ่นจึงจะได้รับสารอาหารและน้ำหล่อเลี้ยงฉันใด เราก็ต้องอยู่ในพระคริสต์ฉันนั้น การสถิตอยู่ในพระองค์หมายถึงความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องนะคะ การอธิษฐาน การศึกษาพระคำ การเชื่อฟัง และการพึ่งพาพระองค์นะคะ สอง การพึ่งพาโดยสมบูรณ์ เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยถ้าปราศจากพระองค์ สาม นะคะ ผลลัพธ์คือการเกิดผลมากนะคะ เมื่อเราอยู่ในพระองค์ เราจะเกิดผลแห่งพระวิญญาณนะคะ ในกาลาเทียข้อที่ ห้า ข้อ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม และผลของการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะ การเปรียบเทียบนะคะ ในกาลาเทียข้อที่สอง ข้อ ยี่สิบ บอกว่า ข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว แต่ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ข้าพเจ้าเองที่มีชีวิตอยู่ แต่พระคริสต์ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า และชีวิตที่ข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในเนื้อหนังขณะนี้ ข้าพเจ้าดำเนินอยู่ด้วยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงรักข้าพเจ้า และประทานพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้านะคะ นี่คือภาพของการอยู่ในพระคริสต์อย่างแท้จริง ในสองโครินธ์ข้อที่สามข้อห้าบอกว่า ไม่ใช่ว่าพวกเราสามารถทำอะไรสำเร็จได้เองเหมือนอย่างว่าเกิดจากตัวเรา แต่ความสามารถของเรามาจากพระเจ้า การยอมรับว่าความสามารถของเรามาจากพระเจ้านะคะ ผลลัพธ์ของการไม่อยู่ในพระคริสต์นะคะ ในข้อหกบอกว่า ผู้ที่ไม่อยู่ในพระคริสต์จะเหี่ยวแห้ง และถูกทิ้งไปเหมือนกิ่งที่ถูกตัดออกจากเถาองุ่นและจบลงด้วยการถูกเผา นี่เป็นคำเตือนที่ชัดเจนเกี่ยวกับชะตากรรมของคนที่ไม่เชื่อและไม่เกิดผลนะคะ ในการเปรียบเทียบนะคะ ยอห์นบทที่สามข้อสิบแปดบอกว่า ผู้ที่เชื่อในพระบุตรก็ไม่ต้องถูกพิพากษา แต่ผู้ที่ไม่เชื่อก็ถูกพิพากษาอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ได้เชื่อในพระนามของพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า ผลลัพธ์ของการไม่เชื่อนะคะ ในโรมบทที่หกข้อที่ยี่สิบสามบอกว่า เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ชะตากรรมของคนที่ไม่อยู่ในพระคริสต์นะคะ สรุปนะคะ การเป็นแขนงที่เกิดผลนะคะ การเป็นแขนงที่เกิดผลตามพระธรรมยอห์นในข้อที่หนึ่งถึงห้าเนี่ยสรุปได้ว่า คือการดำเนินชีวิตที่เชื่อมโยงและพึ่งพาพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงและต่อเนื่องนะคะ สรุปนะคะ หนึ่ง ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดนะคะ หัวใจของการเกิดผลคือการดำรงอยู่ในพระคริสต์อย่างสม่ำเสมอ ผ่านการอธิษฐาน การศึกษาพระคำ การเชื่อฟังและการใช้ชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์นะคะ สอง การยอมรับการลิดรอน เราต้องพร้อมที่จะให้พระบิดาผู้ดูแลริดรอนสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตของเรา แม้จะเจ็บปวดแต่ก็เพื่อการเติบโตและการเกิดผลมากขึ้นนะคะ สาม การพึ่งพาโดยสมบูรณ์ เราต้องตระหนักว่าเราไม่สามารถสร้างผลฝ่ายวิญญาณด้วยกำลังของเราเองได้ ผลที่แท้จริงมาจากพระคริสต์ผู้ทรงประทับอยู่ในเรา สี่ ผลแห่งพระวิญญาณและชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เมื่อเราอยู่ในพระคริสต์เราจะแสดงออกถึงผลแห่งพระวิญญาณนะคะ ความรัก ความสุขสันติสุข ความอดทน ความอ่อนโยน ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพ และการควบคุมตนเอง และชีวิตของเราจะเป็นพยานถึงพระองค์ นำเกียรติมาซึ่งพระบิดาบนสวรรค์ได้ในที่สุดนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังแขนงทุกๆแขนงที่กำลังเกิดผลนะคะ สวัสดีค่ะ